DB eFootball
สนับสนุนโดยชยันเกมมิ่ง เติมเกม eFootball Mobile ถูกปลอดภัยเพราะ DB ก็ใช้อยู่ ผู้ติดตามรวมมากกว่า 100,000 คน ครบเครื่องเรื่อง eFootball ระวังตัวปลอมด้วยนะครับ เพจจริงกดได้ที่ใต้คลิปนะครับผม
เอาละครับกลับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง DB eFootball นะครับผมเรามารับชมรายการ DB แบบต่อเนื่องแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นคู่ชิงชนะเลิศในซีซั่น DB 48 ทีมแล้วครับเป็นแชมป์หน้าใหม่แล้วครับไม่มีแชมป์เก่าลงแข่งขัน แล้วก็จัดทีมฟรีสไตล์กันอีกเช่นเคยแล้วครับโดยคู่ชิงในวันนี้นะครับจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณคิมจากคลับ SMT จะเจอทางด้านคุณริวแล้วครับจากคลับ CRM โดยในรอบรองชนะเลิศนะครับมีนักแข่งจากคลับ SMT เนี่ยถึง 3 คนแล้วครับมีทั้งคุณคิมแล้วก็คุณเบสนะ2123 แล้วก็คุณนาวินแล้วครับมาแล้วก็มีคุณริวแล้วครับในรอบรองชนะเลิศเพียงคนเดียวนะเอาชนะคุณนาวินไปได้แล้วครับ3-2 ส่วนทางด้านคุณคิมนะครับเอาชนะคุณเบส2123 มาได้แล้วครับ3-2 เช่นกันนะแล้วก็โคจรมาเจอกันในรอบ final แล้วครับนัดชิงชนะเลิศเอาละครับคู่ชิงชนะเลิศซีซั่น DB 48 ทีมแชมป์หน้าใหม่ไม่มีแชมป์เก่าลงแข่งขันเดี๋ยวมาดูกันว่าคู่นี้ครับใครจะคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จระหว่างคุณคิมนะครับจากคลับ SMT จะเจอทางด้านคุณริวจากคลับ CRM เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม Let's go เอาละครับเดี๋ยวเรามาดู10ตัวจริงของทางด้านคุณคิมจากคลับ SMT กันก่อนนะครับจะมาในแผนหลัง 4 นะ 4-2-1-3 สไตล์เป็น long ball counter แล้วครับผู้รักษาประตูใช้เป็นทางด้านปีเตอร์ชไมเคิลส่วนคู่เซนเตอร์นะครับเนสตายืนคู่กับริโอเฟอร์ดินานด์ส่วนแบ็กซ้ายใช้เป็นโรเบโตคาร์ลอสละครับแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นตูรามเนาะแล้วก็คู่กลางรับละครับยายาตูเล่ยืนคู่กับอังเดียวเปียโลละครับส่วนทางด้านพาเวลเนเวตนะครับจะเป็นกลางลูกด้านซ้ายหน้าต่ำ false nine ใช้เป็นลุดกุลิตแล้วก็คู่หน้าเป้านะครับอุสมานเดเบเล่ยืนคู่กับแกเล็ตเบลนะครับผม ส่วนทางด้านคุณริวจากคลับ CRM นะครับจะมาในแผนเดียวกันเลยนะครับในเกมนี้ 4-2-1-3 สไตล์เป็น long ball counter ผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นทางด้านปีเตอร์ชไมเคิลส่วนคู่เซนเตอร์นะครับเนต้ายืนคู่กับเวอร์จิลฟันไดแบ็คขวาแล้วครับทางด้านตูรามด้านซ้ายจะเป็นแกเล็ตเบลกลางรับคนเดียวนะครับแพทริกเวล่าล่างอาร์เซนอลนะครับมาแล้วก็กลางด้านซ้ายแล้วครับซีดอฟกลางลูกด้านขวาใช้เป็นจูดเบลลิงแฮมแล้วก็หน้าต่ำ false nine นะครับจะเป็นทางด้านลุดกุลิตแล้วก็คู่หน้าในเกมนี้นะครับแม่คาวไฮลูมินเก้แหละครับลุงลุมยืนคู่กับ CR7 คริสเตียโนโรนัลโดนะครับผม สวัสดีครับ DB ขอนำท่านผู้ชมมารับชมคู่ชิงชนะเลิศในซีซั่น DB 48 ทีมนะครับไม่มีแชมป์เก่าลงแข่งขันนะจัดทีมฟรีสไตล์กันอีกเช่นเคยแหละครับคู่นี้ เป็นทางด้านคุณคิมนะครับมาจะได้เคลียร์ลูกเล่นก่อนเอาละครับเกมเริ่มแล้วครับมาจะเป็นทางด้านคุณคิมนะได้เคลียร์ก่อนบุกจากซ้ายไปขวาแล้วครับมาที่สีน้ำเงินกางเกงดำของอินเตอร์มิลานส่วนทางด้านคุณริวนะครับจะบุกจากขวาไปซ้ายแล้วครับ มาที่สีขาวของ AC มิลานแล้วมาดูเพลแรกก็เอียงๆเรียบร้อยแล้วโอ้โห อะไรวะน่ะ เพแรกก็จัดให้ไปเลยครับดูจังหวะนี้โอ้โหชนลูกกุลิตแข็งโป๊กไปเลยครับชนแล้วก็ไม่ล้มด้วยนะแล้วสุดท้ายแล้วครับมาเป็นทางด้านแกเรตเบล ดูว่าโอ้โห ความกิ้งไปเลยแหละครับแล้วดูแกเรตเบลลูกนี้ครับเอียงด้วยซ้ายแปรยัดเสาแรกเข้าไปเลยแหละครับมา โอ้โห ยังไม่ทันแนะนำอะไรเลยแหละครับมาเป็นทางด้านคุณคิมแหละครับจากคลับ SMT ขึ้นนำคุณริวจากคลับ CRM ไปแล้วแหละครับ1-0ฮะ โอ้โห เปิดไวเลยแหละครับมา เอาละครับมาดูกันต่อจังหวะนี้ เดมเบเล่เอาละครับลูกนี้ลองโยนยาวๆมาหลุดเดียวแบบนี้ก็โอ้โหยังออกมาตัดได้จังหวะ2ยิงสวนแล้วก็หลุดออกหลังไปครับโอ้โห อะไรวะเนี่ยเปิดเกมมาก็เรื่องไปเลยแหละครับทางด้านคุณคิมเป็นน้องใหม่นะนี่เป็นการเข้าชิงเป็นครั้งแรกเท่านั้นแหละครับขึ้นนำคุณริวจากคลับ CM ไปแล้วแหละครับโอ้โห จังหวะนี้แหละครับยังได้บุกต่อเนื่องจะเป็นเตะมุมเข้ามานะแต่ว่ายังไม่เปิดแล้วครับน่าจะมาตั้งตัวโมงนะครับจังหวะนี้ของทางด้านคุณคิมจากคลับ SMT เอาละครับมาปรับเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกลับมาชมกันต่อมีการเปลี่ยนตัวเตะมุมแล้วครับจะเป็นทางด้านปีโลนะ จะเปิดเข้าไปลุ้นหรือว่าจะมีสูตรหรือเปล่า เอาละครับลูกนี้วัดระยะแล้วพอดิบพอดีไปเสาสองลูกนี้โอ้โหขึ้นโมงมาเป็นทางด้านเวอร์จิลฟันไดลูกนี้บล็อกไว้ได้แล้วคุณริวหวดสวนยาวๆมายานโคเลอร์มงตั้งมาไม่ได้เอาละครับมาจะได้สวนหรือเปล่ายานโคเลอร์โอ้โหโดดข้ามมาซี่คาวไฮลูมิเกจี้มาแล้วก็ลูกนี้จะได้ยิงโอ้โห แต่บอลยาวไปหน่อยแล้วครับทางด้านลุงลุมจังหวะนี้ทำให้ยังจบไม่ได้เอาละครับจะสวนได้หรือไม่ทางด้านคุณคิมจากคลับ SMT แต่ว่าคุณริวตัดมาได้เอาละครับลูมิเกจี้มาลุดกุลิตแล้วก็ติดเซฟ เซฟโอ้โห ยังมายังแค่ศูนย์แล้วครับลูกนี้ยังขึ้นหนึ่งไม่ได้ โอ้โหเซฟได้ไงครับเนี่ยระยะจ่อๆเอาละครับยังได้บุกอย่างต่อเนื่องจะเป็นทางด้านจีบาลีนะหรือว่าแกเรเบลล่ะครับจะเปิดเข้ามาลุ้น หรือว่าจะมีสูตรเล่นสั้นหรือเปล่าเอาละครับวัดระยะเข้ามาฝานไดสะบัดลูกนี้โอ้โห บอลเหินข้ามคานออกไปแล้วครับมา เอาละครับถือว่ามีโอกาสจังหวะทักทายเหมือนกันแล้วครับทางด้านคุณริวแต่ว่ายังนับหนึ่งไม่ได้แล้วครับยังแค่0-1เท่านั้น เกมไปกันต่อแล้วครับปีเตอร์ชไมเคิลเตะยาวๆขึ้นหน้ามา เตะยาวมาจังหวะนี้ไม่ผ่านกองหลังแล้วครับมงนุนกลับมา แล้วตวัดมาที่เดมเบเล่เอาละครับพลิกซ้ายพลิกขวาแกเล็ตเบล double touch ได้ซ้ายโอ้โห หลุดเฉียวเสาไปครับมายังทิ้งห่างออกไปไม่ได้แล้วครับเพลงนี้ของแกเล็ตเบลน่าจะหลุดไปแค่นิดเดียวเท่านั้นแหละครับจังหวะนี้ เอาครับมาเป็นลูกเตะขึ้นมาแล้วครับปีเตอร์ชไมเคิล ของคุณริวจากคลับ CRM แล้วครับเตะยาวมาจังหวะนี้เก็บได้มาที่ยานโคเลอร์แปะคืนมาลูมิเก้เอาแล้วครับได้วันซูจังหวะนี้ถึงหรือเปล่ายังได้อยู่ออกซ้ายมาที่เวลอนแล้วงัดเข้ามาจุดนัดพบก็เรียบโอ้โหชนคานไอ้ขานะมาคานสนั่นเลยครับจังหวะนี้ โอ้โห ลุดกุลิตโมงจอๆใครเห็นก็ว่าเข้าเมื่อกี้แต่ว่าเป็นคานช่วยชีวิตไว้แล้วครับทางด้านคุณคิมเอาละครับเกมไปกันต่อจังหวะนี้ตัดมาได้แล้วจะได้สวนซะด้วยแกเรตเบลมีพื้นที่มีเวลาจ่ายตัดหลังมาจังหวะนี้ไม่ผ่านเนต้าจะสวนหรือเปล่ายกยาวๆมาลูกนี้โมงกลางสนามแล้วจังหวะ2คุณคิมตัดมาได้จ่ายมาลูกนี้ไม่ผ่านเวล่าโอ้โหเริ่มจะแลกกันแล้วล่ะครับตอนนี้เวลอนแล้วครับงัดมาที่ยานโคเลอร์มงตั้งมาได้สวนลุดกุลิตออกซ้ายมาลูมินิเก้เอาละครับพลิกดึงซ้ายดึงขวาลองงัดมายานโคเลอร์สะบัดลูกนี้โอ้โหไม่โดนมงไม่โดนนะโอ้โห เขาเรียกว่าโมงลมคมกิบแล้วครับแบบนี้ ปีเตอร์ชมัยพรเตะยาวมาจังหวะนี้เก็บได้ลุดกุลิตได้วันซูโอซาคูเอาละครับจ่ายช่องมาฉลับหน่อยๆเนต้าตามมาเก็บได้แล้วครับจังหวะ2ของทางด้านคุณริว ปีเตอร์ชมัยเคิลก็หวดยาวๆไปเลยนะเป้าหมายอยู่ที่ยานโคเลอร์แล้วครับมา ใช้เป็นตัวเก็บบอลแล้วครับในเกมนี้ จูดเบลเอาแล้วครับลองจ่ายมาลูมิเก้ตั้งมาจอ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 โอ้โห ก็ยังไม่ได้อีกเช่นเคยแล้วครับมา เหลือจะเชื่อครับดูว่าจังหวะนี้จ่ายมาสวยมากแล้วดูว่าวันทูจังหวะนี้แล้วลูกกุลิตแปรจ่อๆครับโอ้โห เป็นทางด้านปีเตอร์ชไมเคิลแล้วครับล้มตัวปฏิเสธออกมาได้ ยังได้แค่ลูกเตะมุมเท่านั้นแหละครับจังหวะนี้ของทางด้านคุณริว จะเป็นทางด้านแกเรเบลแล้วครับยืนอยู่ที่บอลจะเปิดเข้ามาลุ้นหรือเปล่า หรือว่าจะเปลี่ยนไปเล่นสูตรนะแล้วลองเปิดเข้ามาจังหวะนี้โอ้โหบอลลึกไปถึงปีเตอร์ชไมเคิลแล้วครับรับสบายแล้วครับจังหวะนี้ชไมเคิลเตะยาวๆมาแกเรตเบลเก็บได้ไหมจังหวะ2ย้อนมาลุดกุลิตแปะขึ้น วีเอล่าแล้วครับออกซ้ายมาซี่เวรอนจะเปิดจังหวะนี้ฉลับหน่อยๆจังหวะ2เอาแล้วครับแกเรตเบลยังอ่านได้ยังเก็บได้อยู่จ่ายมาโอ้โห มาปล่อยบอลไหลไปแล้วครับไม่ยอมเก็บเล่นแล้วครับจังหวะนี้ของทางด้านเวรอนแล้วคุณคิมไม่สนใจไปกันต่อจะได้สวนมาที่จีบาลีแกเรตเบลปาดเข้ามาฉลับหน่อยๆจังหวะ2งัดเข้ามาลุดกุลิตโอ้โห เหลืออะไรล่ะครับนี่เหลือจะเชื่อดิ จ่อๆเลยล่ะครับแม่มงจังหวะนี้ของลุดกุลิตนะโอ้โหยังขึ้น2ไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวดูภาพช้าอ้าวพอบอกว่าดูภาพช้ากดข้ามเลยครับมายังไงก็ต้องขออภัยด้วยละครับเป็นหน้าใหม่นะบางคนอาจจะไม่รู้ละครับว่าต้องปล่อยไหลตั้งเกมเนาะ บางคนเนี่ยปล่อยแค่ลูกยิงละครับ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เอาละครับมาดูกันต่อมาที่ลุดกุลิต ลุมมินิเก้แล้วครับแปะคืนมาด้านซ้ายแกเรเบลตัดเข้าขวาเอาละครับแหวกมาจังหวะนี้เปิดโค้งๆมาจุดนัดพบของยานโคเลอร์ก็เรียบร้อยแล้วโอ้โห มามวงลูกนี้ครับคมกิบไปเลยแล้วครับทางด้านยานโคเลอร์ เป็นคุณลิวแล้วครับตีเสมอได้สำเร็จนะโอ้โห สูงอยู่แล้วล่ะครับไม่ต้องกระโดดด้วยซ้ำนะแต่ว่าทำไมเวลายืนเหมือนกับเวล่าเลยครับโอ้โหตัวเท่ากันเลยนะ มาเดี๋ยวดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งแล้วครับแกเรตเบลแหวกมาได้สวยมากนะแล้วก็ดูว่าเปิดโค้งๆมาแล้วก็ยานโคเลอร์มาขึ้นกระโดดสะบัดลูกนี้ครับตั้งคอรอโมงเข้าไปเลยอะ เดี๋ยวดูกันอีกครั้งหนึ่งแล้วครับเปิดด้วยซ้ายมาคมกริบมากแล้วครับแล้วก็เข้าหัวยานโคเลอร์ครับโอ้โหจ่อๆแบบนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับมา เอาละครับเป็นทางด้านคุณริวจากคลับ CM แล้วครับกลับคืนสู่เกมตีเสมอได้สำเร็จแล้วครับจากลูกโขกของยานโคเลอร์นะ โอเคครับผมเรากลับมาชมกันต่อแล้วครับ มาที่แกเรตเบล ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดครึ่งแรกแล้วด้วยแล้วครับคู่นี้สมันเกอร์เสมอกันอยู่ที่1-1แล้วโดนสไลด์ดอกนี้เข้าที่บอลแล้วครับมา จูดเบลจ่ายเข้ามาในยังถึงอยู่ ลุดกุลิตเบิร์นมาที่คาวฮาลูมิเก้แล้วเวลอนโอ้โหลืมบอลนะแม่จับบอลไว้ไม่ได้แล้วคุณคิมจะสวนจ่ายมายาวๆจังหวะนี้ไม่ผ่านเวอร์จิลฟันได แล้วเปลี่ยนซ้ายมาแล้วครับลูกนี้แกเรตเบลหวดยาวขึ้นหน้ามาเลยครับยานโคเลอร์มงตั้งย้อยๆมาโอ้โหเวลอนปั๊มมาแต่ว่าไม่ได้แล้วครับมาเข้าทางฝั่งคุณคิมแล้วลองแทงยาวๆมาโอ้โหแทงมาสวยแล้วโดดเดี่ยวมาแบบนี้ก็ลุดก็หลิดก็เรียบ ลอยโอ้โห สุดๆไปเลยแล้วครับจังหวะแทงลูกนี้ของทางด้านแกเรตเบล โอ้โหแทงได้ไงครับเนี่ยเป็นจังหวะ killer pass ที่โคตรสุดยอดเลยแล้วครับจังหวะนี้ เดี๋ยวดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับแกเรตเบลตัดมาได้แล้วก็ดูว่าพลิกเข้าซ้ายแล้วจ่ายโอ้โห จ่ายแบบนี้ แล้วดูเดมเบเล่ปาดเข้ามาให้กับลุดกลิตแปรเข้าไปนิ่มๆแล้วครับประตูโล่งๆเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งแล้วครับจังหวะนี้เดมเบเล่ครับไม่จับด้วยแล้วครับแม่ใจกว้างปาดให้กับลุดกุลิตแล้วก็แปรครับโอ้โห สุดยอดจัดเลยครับจังหวะนี้ของทางด้านคุณคิม เอาละครับขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งแล้วครับทางด้านคุณคิมนะ
There will be 3 minutes added time.
เป็น 2-1 แล้วครับในช่วงท้ายครึ่งแรกแล้วก็ผู้ตัดสินชูป้ายทดเวลา3นาทีแล้วครับ มาดูกันว่าจะนับ2ได้หรือเปล่าแล้วครับทางด้านคุณริว แล้วแกเรตเบลมาอีกแล้วเปิดมาจุดนัดพบกันเรียบ ลอยเอาดิโอ้โห ผมที่คุณที่คุณ2ทีผมก็2ที โอ้โหยานโคเลอร์คนดีคนเดิมแล้วครับขึ้นโขกลูกนี้ กลายเป็นว่าตีเสมอได้สำเร็จแล้วครับมา เดี๋ยวไปดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่ายังดีใจไม่เสร็จนะแล้วดูวิล่ากับยานโคเลอร์แล้วครับมาสูงเท่ากันเลยแล้วครับมาโอ้โหแต่ว่าความจริงเนี่ยสูงไม่เท่ากันนะยานโคเลอร์สูงกว่าเยอะแล้วครับดูว่าเปิดเข้ามาโอ้โหเฟอร์ดินานด์ยังเอาไม่อยู่แล้วครับมา ยานโคเลอร์โขกลูกนี้ก็ต้องยอมแพ้แล้วครับ ดูครับแกเรเบลคนดีคนเดิมแล้วครับได้ไป2แอสซิสต์แล้วก็ยานโคเลอร์ครับก็คนดีคนเดิมเช่นกันแล้วครับแม่ได้ไป2ประตูกลายเป็นว่าตีเสมอได้สำเร็จแล้วครับในช่วงท้ายครึ่งแรก กลับมาสมันเกอร์เสมอกันแล้วครับมา2-2เอาละครับเคลียร์ลูกเล่นมาต่อ แกเรตเบลโดนแซะมาได้แล้วจะสวนแล้วผู้ตัดสินก็บอกว่าไม่ต้องสวนแล้วครับเป่าหมดเวลาไปเลยเป็นครึ่งแรกที่โคตรจะมันเลยแล้วครับคู่นี้แชมป์หน้าใหม่แลกคนละหมัดซัดคนละทีกันไปเลยครับมา2-2แล้วโคตรจะสูสีด้วยแล้วครับมา คุณคิมเนี่ยยิงไป 5 ครั้งนะได้ มา 2 ส่วนทางด้านคุณริวเนี่ยยิงไป
So it's been even
6 ครั้งแล้วครับได้ มา 2 เช่นกัน
Which way will things go in the second half?
ในครึ่งหลังแล้วครับจะเป็นงานแก้ของทั้งคู่เลยก็ว่าได้ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะขึ้น
Ours, of course.
3 ได้ก่อนแล้วครับมา บอกได้เลยว่าถึงตอนนี้นะ ออกได้ทุกหน้าแล้วครับเกมคู่นี้
Substitution for Inter, number 16,
ไม่ว่าจะขึ้น 3-2 หรือเสมอ 2-2 ต่อเวลานะออกได้หมด
Roberto Carlos.
แล้วครับ
Coming on to replace him is
เอาละครับเรากลับมาชมกันต่อนะครับในครึ่งเวลาหลังสลับฝั่งกันไปเรียบร้อยเป็นทางด้านคุณริวได้เคลียร์บ้าง
number 3, Maldini.
ยานโคเลอร์ตั้งมาลูมิเก้ออกขวามาถึงหรือเปล่าโอ้โหเนตเวตตามมาซ้อนได้เอาละครับจังหวะนี้ลงมาช่วยเกมรับได้แล้วครับพาเวเนตเวต แล้วปีโลลองงัดมายาวๆไม่ผ่านตูลาม ยัดมาก็ไม่ผ่านยายาโตเล่แล้วโอ้โห อุสมานเดมเบเล่แล้วครับจับดึงเครื่องโยกฝากต่อที่เนตเวตจี้มาแล้วปาดเข้ามาในไม่ผ่านวีเอล่าโอ้โหดูครับทั้งคู่ถือว่าอ่านกันได้อย่างดีเยี่ยมแล้วครับตอนนี้ มาซี่ลุดกุลิตจ่ายมาเข้าไฮลูมิเก้จับดึงเครื่องโยกพลิกม้วนซ้ายม้วนขวาออกซ้ายมาแล้วครับโอ้โหออกซ้ายจังหวะนี้ไม่ผ่านปีโลแล้วครับลองงัดยาวๆมาก็ไม่ผ่านเวอร์จิลฟันไดเอาละครับบอลเปลี่ยนมาอยู่ทางด้านคุณลิวแกเล็ตเบลลองแทงช่องมาที่เล็บกุลุดลุดกุลิตจะพลิกหรือเปล่าม้วนมาที่แกเล็ตเบลอีกครั้งหนึ่งกระชากมาลูกนี้โอ้โหเนต้าบอกว่ารู้ทันแล้วครับแม่ทางด้านคุณคิมนะกระชากมา 2-3 ครั้งแล้วแหละครับในช่วงครึ่งแรกจังหวะนี้ยังงานได้ เบลลิงแฮมแล้วครับมาที่เวลอน แล้วตอกส้นดีดมาได้สวยเอาละครับลุดกุลิตจะเปิดหรือเปล่าตอกมาที่ลูกนี้แล้วเปิดมาจุดนัดพบย้อยๆโอ้โห เกือบจะแฮตทริกฮีโร่แล้วครับทางด้านยานโคเลอร์แต่ว่ายังขึ้น3ไม่ได้แล้วเตะยาวๆมาโมงตั้งมาไม่ดีเท่าไหร่เป็นทางด้านคุณริวแต่ไม่ได้แล้วครับเบลลิงแฮมจ่ายช่องมาไม่ผ่านยาย่าตูเล่เอาละครับยาย่าตูเล่จ่ายมาที่นาเดชน์ส่งต่อมาแล้วครับซีศิวัตรลองจ่ายช่องมายาวๆโอ้โหแกเรเบลอ่านได้แล้วมาซี่เวลอนแล้วครับออกซ้ายมาซี่แกเรเบล แล้วจ่ายเข้าในลูกนี้โอ้โหดูครับยังอ่านได้แล้วครับทางด้านคุณคิมจะได้ส่วนหรือเปล่าเน็ตเวทออกซ้ายมา ซี่แกเรเบลเอาละครับลูกนี้จี้มาหลุดเดียวแล้วก็ได้ขวาดอกนี้ก็เรียบลอยเอาดิ โอ้โห 3-2 เลยแล้วครับจังหวะนี้ของจีบาลีหรือว่าแกเรตเบลแล้วครับโอ้โห ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งแล้วครับทางด้านคุณคิม SSPD จากคลับ SMT แล้วครับมา เดี๋ยวเราไปดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะนี้ลุดกุลิตแล้วครับเก็บบอล2ได้แล้วก็มาซี่ทางด้านเดเบเล่จ่ายช่องมาซี่เกเบลแล้วก็จี้มาคนเดียวยิงด้วยขวาส่วนตัวเข้าไปเลยครับมาล้มตัวก็ไม่ทันแล้วล่ะครับบอลมันแรงด้วยเนาะแล้วก็ยิงได้อย่างหมดจดมากแล้วครับจังหวะนี้ของแกเรเบล ดูครับจับหนึ่งจังหวะจี้จี้แล้วก็แปด้วยขวาแล้วครับส่วนตัวล้มไม่ทันแล้วครับปีเตอร์ชไมเคิลหมดปัญญาจะเซฟแล้วครับจังหวะนี้ เอาละครับ3-2ที่คุณคิมจากคลับ SMT ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งขึ้นนำเป็นรอบที่3แล้วครับมาดูกันว่ารอบนี้จะปิดเกมนี้ได้หรือเปล่า เอาละครับมากันต่อ เวลอนตัดเข้ามาในเบลลิงแฮมเบิลมาที่ยานโคเลอร์ลุดกุลิตจะม้วนโอ้โหจะ turn หนียังไม่ได้แล้วจังหวะ2โอ้โหโดนจิ้มไม่ได้อีกเอาละครับมายังอ่านได้ดีแล้วครับเกมรับของซาน่านคุณคิมมาดูกันว่าโมเมนตัมเกมจะเทหรือเปล่าจ่ายมาที่เวลอนเบิร์นมาลุมเก้เอาละครับจังหวะนี้ 1-2 เป็นสามเหลี่ยมแล้วลองงัดมาโอ้โหหยอดติ๋มมาจังหวะนี้ไม่ดี แล้วแตะจังหวะนี้ยาวไปหน่อยแล้วครับ แกเรตเบลเก็บบอลเล่นได้จ่ายลอดวางขามาได้สวย one two แล้วจะจ่ายยาวโอ้โหจะแทงช่องเหมือนเดิมแต่ว่าลูกนี้โดนสไลด์ไว้ได้ ฝั่งคุณคิมมาต่อแล้วครับเอ้ยไม่ใช่ฝั่งคุณริวว่าแม่ขออภัย จะนับ3ได้หรือเปล่าจะตีเสมอได้หรือไม่โอ้โหยิงจังหวะนี้ติดเซฟปีเตอร์ชมัยพร ร่างนี้มีผมไว้คุณไม่แพ้แล้วครับ แต่ว่าทำไมไม่เหมือนกันเลยครับแม่ร่างเดียวกันด้วยนะเซฟไม่เหมือนกันเลยเกมนี้ดูเหมือนว่าทางด้านคุณคิมเนี่ยจะเซฟเยอะกว่าแหละครับปีเตอร์ชไมเคิลนะเอาละครับในตอนนี้ได้เวลาเป็นสมควรแล้วนะอยู่ในช่วงปรับเปลี่ยนนักเตะแล้วครับมา เป็นงานแก้งานตามของทางด้านคุณริวจาก CRM แล้วครับในตอนนี้ แล้วมาดูกันว่าคุณคิมเนี่ยจะตั้งรับหรือเปล่าแล้วครับ ส่งทางด้านวีเอล่าลงมานะครับยืนคู่กับยายาตูเล่น่าจะแพ็กเกมรับไม่แน่นขึ้นแล้วครับแต่ว่ายังไม่ใช้หลัง5เนาะยังใช้หลัง4เหมือนเดิม แล้วก็คู่หน้าจะเปลี่ยนหรือเปล่าดูเหมือนว่าจะยังไม่เปลี่ยนแล้วครับใช้เป็นเดเบเล่ยืนคู่กับเกเรเบลนะแล้วก็ขยับทางด้านลุกุลิแล้วครับยืนสูงขึ้น แล้วก็มีการขยับทางด้านพาเวนเนเวลแล้วครับหุบเข้ามาด้านในเนาะมายืนเป็นกลางลุก แต่ว่าลุดกุลิแล้วครับโดนถอดออกไปพักส่งทางด้านยวนครับลงมา เอาละครับแม่ส่วนนี้หน้าจอเป็นของทางด้านคุณคิมนะ ส่วนคุณริวเนี่ยเปลี่ยนใครลงบ้างเดี๋ยวดูตามสภาพมุมซ้ายบนได้เลยนะครับผม
Substitution for Inter,
เอาละครับมาปรับเปลี่ยนเสร็จร้อยเรากลับมาชมกันต่อนะครับในอีกเวลาที่เหลือประมาณ17 นาทีไม่รวมทดเวลาบาดเจ็บ
number 21, Pirlo. Number 10, Gullit.
เป็นงานตามงาน แก้ของทางด้านคุณริวแล้วครับลูกนี้ลองเปิดเข้ามาไม่ได้มง
Coming on the field, number 15, Vieira.
จังหวะ 2เอาละครับเก็บได้มาซี
Number 14,
เดมเบเล่จี้มาจังหวะนี้ได้วัน
Johan Cruyff.
ทูวอสคูแล้วหลุดเดี่ยวมาจังหวะนี้ตุลามสไลด์เข้าที่บอลเข้าได้โคตรจะแม่นแล้วครับจังหวะนี้ของทางด้านคุณริวแล้วจะได้สวนโอ้โหสวนไม่ได้ตัดมาได้ครั้งนึงแล้วครับฝั่งคุณคิมจังหวะนี้มงตั้งมาไม่เจอเพื่อนแล้วโอ้โหจ่ายเสียแล้วจ่ายเสียแบบนี้จะโดนลงโทษหรือเปล่าจ่ายมาเน็ตเวทออกซ้ายยาวๆมาที่เปาโลมอนินี่ม้วนพลิกมาได้สวยเอาละครับเบิร์นขึ้นหน้ามาก็ไม่ผ่านวีเอล่าอีกแล้วละครับมา
Substitutions taking place.
เกมเริ่มจะแลกกันมากขึ้นแล้วตอนนี้ เมานินี่แหละครับปั๊มมาได้ฝากมาที่เดเบเล่แหละครับแปะคืนยายาตูเล่ส่งยาวๆมาไม่ผ่านเนต้าโอกาสนี้เป็นของคุณริวจะเก็บได้หรือเปล่าเปเล่มงตั้งย้อนมาลูกนี้ด้านซ้ายมีเติมโอ้โหกำลังจะจ่ายอยู่แล้วล่ะครับมาฝั่งคุณคิมยังเข้าถึงไวยังอ่านได้เอาละครับจะนับสีได้หรือไม่จะฝังเกมนี้ได้หรือเปล่าแล้วก็จ่ายมาไม่ดีเท่าไหร่มิเชลพาตินี่เอาละครับม้วนเข้าขวาจ่ายขึ้นหน้ามา มาดูกันว่าจะตีเสมอได้หรือเปล่าแล้วครับลูกนี้แล้วโอ้โหเดเบเล่ลืมบอลไปหน่อยมา วิ่งขึ้นหน้าไปแล้วล่ะครับแต่ว่าลืมพาบอลไปด้วยนะโอ้โห เหลือจะเชื่อครับโอ้โห แล้วเดมเบเล่ของคุณคิมโดนสไลด์จังหวะนี้ก็ยังไม่ฟาวเอาละครับมาเริ่มจะเสียบกันมากขึ้นแล้วครับในช่วงท้ายเกมเอาละครับมาดูกันต่อมิเชลพลานี่ส่งต่อมาเดมเบเล่งัดมาจุดนัดพบสะบัดลูกนี้ฉลับหน่อยๆโอ้โหไม่ฉลับด้วยแล้วครับมงออกหลังไปเองนะครับจังหวะนี้ของซานด้านคุณริวจากคลับ CRM ทำให้ยังขึ้น3ไม่ได้แล้วครับยังแค่2เท่านั้น
Substitution.
ยังตีเสมอไม่ได้แล้วครับมา เอาครับตอนนี้ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วด้วยครับโอ้โห จะมีนาทีบาปราบเซียนหรือเปล่าล่ะครับทาง ด้านคุณริว
Two added minutes has been indicated.
แล้วผู้ตัดสินชูป้ายทดเวลา 2 นาทีนะครับ 2 minute time ในช่วงท้ายครึ่งหลัง แล้วมาดูเพลงนี้สไลด์ก็ฟาวเสียแล้วอ่ะโอ้โห แบบนี้ก็น่าจะโดน gift voucher ด้วยแล้วครับ น่าจะมีใบเหลืองแถมไปแล้วครับจังหวะนี้ของทางด้านมอนินี่นะ โอเคครับผม แกเรตเบลแล้วครับยืนอยู่ที่บอลจะปิดเกมนี้ได้หรือเปล่าจะนับ 4 ได้หรือไม่เอาละครับโอ้โหเมื่อกี้ขึ้นเป็นแดงแล้วครับของแกเรตเบล โอ้โห แต่มาดูฟรีคิกกันก่อนแล้วครับเล่นสูตรสั้นๆมาก็เรียบโอ้โห 4-2 ไปเลยแล้วครับจากพาเวลเน็ตเวทแล้วครับลูกนี้ สูตรเตี๋ยวแล้วครับโอ้โหสูตรเตี๋ยวทำงานดูครับเกเรเบลตอกส้นกลับมาแล้วดูเน็ตเวททำลูกนี้โอ้โหยิงครับมา ยิงหน้ากรอบ stunning หลอนม่วงเสียบเสาไปเลยครับ ดูว่าแปะคืนมาแล้วดูเนตเวทจี้ครับลูกนี้โอ้โหวิ่งมา 3-4 คนตรงนั้นเอาไม่อยู่แล้วครับสุดท้ายทะลุไปหมดกลายเป็นว่า 4-2 ไปเลยแล้วครับเพนี้ โอ้โห เอาละครับเคลียร์ลูกเล่นมาแล้วก็หมดเวลาไปเลยครับโอ้โห ผลสรุปว่า 90 นาทีเป็นทางด้านคุณคิมแล้วครับจากคลับ SMT เอาชนะคุณริวจากคลับ CM ไปด้วยสกอร์ 4-2 แบบสุดมันแล้วครับมา โอ้โห คู่นี้เป็นเกมที่เปิดแรกแล้วก็แบบแลกคนละหมัดซัดคนละทีไปเลยครับสวนกันไปสวนกันมาไม่มีจังหวะให้อยู่ในใจเลยครับแม่คนภาคแล้วผลสรุปว่าโอ้โหเป็นทางด้านคุณคิมนะน้องใหม่ไฟแรงแหละครับเข้าชิงเป็นครั้งแรกคว้าแชมป์สมัยแรกของตัวไปครองได้สำเร็จยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับส่วนทางด้านคุณริวนะครับได้รองแชมป์ไปถือว่าสู้ได้เต็มที่แล้วนะครับผมไว้มาลุยกันใหม่นะครับโอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube DB eFootball กันด้วยนะครับส่วนใครสนใจสมัครลงแข่งขันรายการ DB ก็มาสมัครกันได้นะครับที่เพจ DB eFootball จากแข่งทัวร์นาเมนต์หรือว่าลองกดลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ก็ได้ผมแปะไว้เรียบร้อยแล้วลองมาสมัครกันเยอะๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ DB ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม